ลูกค้ามาแล้วครับ
จับไม่ได้หรอคะ
โซฟาตัวเนี้ยห้ามจับเด็ดขาด หน้าที่ของนายเนี่ยคือถูพื้นไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวฉันอะ จัดการเอง
เออคุณดาครับ นี่คุณดาแน่ใจเหรอครับว่าจะแต่งตัวแบบนี้ไปออฟฟิศจริงๆอ่ะ
ก็ถ้าฉันแต่งตัวเต็มยศ คนอื่นก็รู้สิว่าฉันเป็นใคร เข้ามาเช็คอะไร
ครับเชิญครับ
พี่วีครับ ลูกค้ามาแล้วครับ
โซฟาตัวเนี้ยตัวละห้าหมื่นบาท
ค่ะ
ไม่ได้นะคะ โซฟาตัวเนี้ยห้ามจับเด็ดขาด
จับไม่ได้หรอคะ ถ้างั้น
นี่คุณจะทำอะไรอะโซฟาตัวเนี้ยดูได้แต่ตา ห้ามจับ ห้ามนั่ง
ไม่เป็นไรนะครับคุณลูกค้า คุณลูกค้าลองนั่งดูก่อนก็ได้นะครับ
นี่ หน้าที่ของนายเนี่ยคือถูพื้นไม่ใช่เหรอ แล้วนายมาทำอะไรที่นี่ ไปทำหน้าที่ของตัวเอง ไป
ใช่ครับ แต่ว่างานของเราคืองานบริการลูกค้านะครับ ลูกค้ามีสิทธิ์ในการลองแล้วก็สัมผัสสินค้าภายในร้านนะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจของลูกค้าในการซื้อนะครับ ผมเห็นพี่วิอ่ะทำแบบนี้กับลูกค้าผมก็ไม่โอเคนะครับ เพราะว่าลูกค้าทุกคนมีสิทธิ์ในการลองสินค้าภายในร้านนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เป็นไงบ้างครับ นั่งสบายไหมครับคุณลูกค้า
นั่งสบายดีนะคะ ฉันชอบมากเลย ว่าแต่มีโซฟารุ่นอื่นไหมคะ หรือว่ามีแต่รุ่นแบบนี้
พี่วิครับ
ก็มีตานี่คะ ก็ไปเปิดดูเองสิ
เออ คุณคะ คุณช่วยแนะนำให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าฉันดูแล้วก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี
ได้ค่ะ โซฟาในร้านนี้เนี่ยแพงทุกตัว แต่ดูจากสภาพแล้วเนี่ย คุณคงไม่มีปัญญาซื้อหรอกมั้งคะ
โซฟาตัวนี้รุ่นนี้นำเข้าจากอิตาลีเลยนะครับ ตัวเนี้ยจะนั่งสบาย เพราะว่าเป็นตัวใหญ่กว่ารุ่นปกติครับ
อ๋อ ค่ะ งั้นช่วยแนะนำเฟอร์นิเจอร์ให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าฉันเพิ่งซื้อบ้านใหม่ ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์สำหรับในบ้านเลยค่ะ ถ้าให้ฉันเลือกเองแล้วก็ คงไม่รู้แน่นอน
ได้เลยครับคุณลูกค้าเชิญทางนี้ครับ
ค่ะ
นี่แกเป็นแค่พนักงานทำความสะอาดแกก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปสิ คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้จัดการร้านได้ไง
ก็พี่อ่ะไม่ทำหน้าที่ของพี่ไงผมก็เลยทำแทนไงครับ เชิญทางนี้ครับคุณลูกค้า
โอ๊ย
อ้าววิ นี่เธอเป็นอะไรอ่ะทำไมหน้าบูดหน้าบึ้งแบบนี้
ก็ไอเด็กทำความสะอาดนั่นน่ะสิคะผู้จัดการ ไม่เจียมตัวทำตัวเหมือนตัวเองเนี่ย เป็นผู้จัดการร้านแถมไม่พอนะคะยังพาอีลูกค้าแต่งตัวเหมือนขอทาน ขึ้นไปดูของภายในร้านอีกค่ะ
อ๋อไอเด็กใหม่หน้าจืดคนนั้นใช่ไหม เธอไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันน่ะ จัดการเอง
ค่ะ
เด็กใหม่เนี่ย
โซฟารุ่นนี้ก็โอเคดีนะ เออเมื่อกี้ฉันได้ยินพนักงานผู้หญิงคนนั้นพูดว่านายเป็นพนักงานทำความสะอาดเหรอ แล้วทำไมนายถึงไม่ได้เป็นพนักงานเซลล์เหมือนเขาล่ะ ทั้งๆที่นายก็ดูแลลูกค้าโอเคดีนี่
ก็เพราะว่าผู้จัดการของผมบอกผมว่าทัศนคติการขายของผมไม่ได้เรื่องครับ ก็ต้องฝึกกันต่อไป
ไหนนายลองบอกฉันหน่อยสิว่าทัศนคติเกี่ยวกับการเป็นเซลล์เนี่ยเป็นยังไง
ได้เลยครับร้านเฟอร์นิเจอร์ของเราเนี่ยมีสินค้าให้เลือกหลากหลายมากมายแล้วราคาเนี่ยก็สามารถเข้าถึงทุกคนครับ แล้วร้านของเราก็บริการทุกคนด้วยมาตรฐานเดียวกันไม่มีแบ่งแยกและต้อนรับทุกคนด้วยความเต็มใจครับ
อืมแต่ว่าผู้จัดการเนี่ยก็ยังไม่โอเคกับทัศนคติแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาก็ยังบังคับให้นายเนี่ยเป็นพนักงานทำความสะอาดแต่นายก็ยังฝืนคำสั่งมาเป็นพนักงานขายแล้วก็พาฉันไปดูนั่นดูนี่ถามจริงเถอะนายเนี่ยไม่กลัวโดนไล่ออกเหรอ
ผมทำในสิ่งที่ถูกต้องครับถ้าผมโดนไล่ออกผมก็ยินดีครับ
เชิญค่ะเชิญออกไปจากร้านด้วยมาสิคะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนครับผู้จัดการผู้จัดการทำอะไรครับ
นี่ นายโง่หรือแกล้งโง่กันแน่ ร้านของเราอ่ะมีแต่เฟอร์นิเจอร์ที่นำเข้าทั้งนั้น คิดได้ไงอ่ะที่เอาลูกค้าแบบนี้เข้าร้าน ดูก็รู้ละ ว่าไม่มีปัญญาซื้อ
ก็ผมทำหน้าที่ของผมครับถ้าลูกค้าเขาต้องการสินค้าเดี๋ยวเขาก็จะซื้อเองครับ
แล้วตอนเนี้ยซื้อหรือยัง
ยังครับ
ก็นั่นไง ร้านของเราอ่ะมีแต่ของแพงๆคิดได้ไงที่เอาลูกค้าที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าเข้ามาในร้าน ถ้าเกิดว่าสินค้าในร้านอ่ะเกิดความเสียหายแล้วก็ใครรับผิดชอบ แกอะรับผิดชอบไหวเหรอ
คุณคะ คุณคือผู้จัดการที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ฉันเป็นผู้จัดการ
ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ เวลามาเลือกซื้อสินค้าที่นี่เนี่ย เราไม่สามารถเลือกชมหรือเลือกดูได้เลยใช่ไหมคะ ไม่ทราบว่าคุณเป็นผู้จัดการได้ไง บริการลูกค้าแบบนี้เนี่ยแย่มากเลยนะคะ จับฉลากมาหรือเปล่า
นั่นก็เรื่องของฉันค่ะ ถามจริง มาซื้อของ หรือว่ามาขโมยกันแน่
นี่ คุณบริการลูกค้าแบบนี้เนี่ยไม่คิดหรอคะว่ามันจะเกินไป
เอาละค่ะ ฉันไม่อยากคุยกับพวกลูกค้าจนนะอัญเชิญออกไปจากร้านด้วยค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันจะเอาโซฟารุ่นนี้ แล้วฉันก็ขอรูดบัตร
ทั้งหมด ห้าหมื่น บาทค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
จะมาไม้ไหนอีกนะ บัตรหาย บัตรรูดไม่ผ่าน โอ้ย บอกไว้ก่อนนะ ลูกค้าแบบเนี้ย ฉันเจอมาเยอะนะ ถ้าไม่มีเงินแล้วก็ เชิญค่ะ ประตูอยู่ข้างนู้น
นี่ค่ะ ค่าโซฟา
บัตรเนี่ยขโมยของใครมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ จิดาภาสิริพานิชท่านประธาน
ฮะ ดูหน่อยสิท่านประธานเองนะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ย ฉันให้คุณพงษ์ดูแลมาตลอด ก็ดีเหมือนกันนะ ที่พวกเธอสองคนเนี่ย เปิดเผยท่าแท้ออกมาสักที ฉันจะได้รื้อระบบของบริษัทใหม่สักหน่อย
ท่านประธานคะ ฉันขอโทษด้วยค่ะ
ฉันก็ต้องขอโทษด้วยเหมือนกันนะคะท่านประธาน
พร้อม เดี๋ยวฉันเนี่ยจะโปรโมทให้นายเป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยก็มีตำแหน่งพนักงานทำความสะอาดว่างอยู่ พวกเธอสองคนเนี่ยสนใจไหม
ท่านประธานคะ ฉันรู้นะคะว่าฉันผิด แต่ฉันว่าตำแหน่งพนักงานทำความสะอาด น่าจะไม่เหมาะกับฉันนะคะ
แต่ว่าฉันเนี่ยมีอยู่สองทางเลือกให้พวกเธอสองคน จะลาออกหรือว่าทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาดดีล่ะ